ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิตนะ จนกระทั่งเจอเขาคนนั้น ฉันกำลังเลือกซื้อหนังสืออยู่ที่ร้านประจำ จังหวะที่เอื้อมมือไปหยิบเล่มโปรด มือของเราก็ชนกันเบาๆ ฉันเงยหน้าขึ้นสบตาเขา วินาทีนั้นเหมือนโลกหยุดหมุน ขอโทษครับ เขาพูดเสียงนุ่ม ไม่เป็นไรค่ะ ฉันตอบ เราคุยกันเรื่องหนังสือเล่มนั้นนิดหน่อย ก่อนที่เขาจะขอตัวไป ฉันแอบมองตามหลังเขาไปจนลับสายตา รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้คุยกันมากกว่านี้ หลังจากวันนั้น ฉันไปร้านหนังสือทุกวัน เผื่อว่าจะเจอเขาอีกครั้ง และในที่สุดเราก็เจอกันอีก คราวนี้เขาเป็นฝ่ายเดินเข้ามาทัก จำผมได้ไหมครับ คนที่แย่งหนังสือกับคุณเมื่ออาทิตย์ก่อน ฉันยิ้ม จำได้สิค่ะ เราคุยกันยาวเลยวันนั้น เรื่องหนังสือ หนัง เพลง ไปจนถึงเรื่องความฝันของกันและกัน ฉันรู้สึกเหมือนรู้จักเขามานานแสนนาน ฉันถามเขาว่าทำไมถึงเข้ามาทักฉันคะ เขาตอบว่า ก็แค่รู้สึกว่าไม่อยากปล่อยให้คุณหลุดมือไป บางทีรักที่ดีมันก็ไม่ได้ต้องตามหามากมาย แค่อย่าหลบสายตากันก็พอ แล้วรักมันจะมาหาเราเอง